สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศี <coughs> เมษนะครับผมในเดือน ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับผม <coughs> ไพ่ใบนี้ได้ไพ่ ห้าดาบนะครับผมก็เป็นไพ่ที่ บ่งบอกว่า มัน <coughs> แต่คุณอย่าไปคิดว่ามันไม่ดีนะไพ่ห้าดาบเนี่ยบ่งบอกถึงอดีตอดีตในที่นี้หมายถึงสองเดือนสามเดือนสี่เดือน ที่ผ่านมา แต่ว่าเราจะมาดูไพ่ปัจจุบันก็คือไพ่ใบที่สองกับไพ่ใบที่สามปัจจุบันคือช่วงเดือนตุลาคมที่กำลังจะทำนายนี้มันบ่งบอกถึงเดือนกันยายนได้ด้วยแต่มันก็คือกันยาตุลานั่นเองก็คือช่วงปัจจุบันก็คือช่วงนี้นั่นเองที่ผมกำลังทำนายอยู่กันยาตุลาไพ่ใบที่สามคืออนาคตที่ถัดจากเดือนตุลานั่นเองนะครับผมก็คือไพ่นี้คืออดีต ไพ่ใบที่สองคือปัจจุบันไพ่ที่สามคืออนาคตผมจะทำนายพื้นดวงรวมไปในการทำนายสามใบนี้ด้วยเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เริ่มทำนายเลยนะครับผม ไพ่นี้คืออะไร ผมจะบอกว่าไพ่ห้าดาบเนี่ย มันเป็นไพ่ของการที่ เขาเรียกว่าการทะเลาะเบาะแว้งก็ได้หรือว่าการที่แบบว่า คุณตั้งเป้าหมายอะไร เขาเรียกว่า มันไม่ค่อยจะได้แต่มันคืออดีตนะแสดงว่าบางทีบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะ เขาเรียกว่า ใช้คำไหนดีอ่ะเขาเรียกว่าถืออะไรที่บางทีคุณอาจจะตั้งเป้าหมายว่าคุณอยากจะได้ ทำนาเท่า ให้ได้เงินประมาณสักล้านหนึ่งใช้คำนี้นะล้านหนึ่งให้ผลตอบแทนล้านหนึ่งแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำนาได้เท่าไหร่นะแต่ว่าบางทีผลตอบแทนมันอาจจะไม่ได้ล้านหนึ่งแต่มันก็ได้ นั่นเองแสดงว่าแต่มันหมายถึงไพ่ใบนี้ยังทายอะไรได้อีกไพ่ใบนี้ทายได้ว่า สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเนี่ยผมก็พูดไปแล้วแต่มันหมายถึงทายได้ว่าคุณดื้อใช่คำเนี้ย เขาเรียกว่าดื้อหมายถึงอะไรหมายถึงว่าคนเห็นไหมเรามาดูไพ่ใบนี้คือคนที่เข้ามาหาคุณคนที่จะมาทำธุรกิจกับคุณเนี่ยบางทีเขาตีจากคุณไปหมดไพ่นี้ก็หมายถึงการที่คุณผิดหวังนั่นเอง โดยที่คุณยึดทิฐิในตัวเองสูง วันนี้ผมอาจจะกินน้ำมากหน่อย แล้วก็ พูดไม่ค่อยชัดพูดไม่ค่อยถนัดแล้วก็พูดเสียงค่อยเพราะวันนี้ผม ไม่ค่อยสบายครับอันนี้ขอยอมรับตรงๆ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเห็นไหมว่าทุกคนตีจากคุณไปหมดเลยบางทีมันหมายถึงคุณอาจจะยึดติดมากเกินไปถืออีโก้ถือ เขาเรียกว่าอีโก้นั่นแหละอีโก้ในตัวเองมากเกินไปเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้วิธีแก้ง่ายๆคือช่วงที่ผ่านมาคุณถืออีโก้มากเกินไปหรือเปล่าหรือบางทีคุณต้องวางอัตราอีโก้ตัวเองลงหน่อยหนึ่ง แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีบางทีคุณวางเฉยใจเย็นลงคุณก็จะมองเห็นทางออกของปัญหานั่นเองบางทีมันไม่มีอะไรในกอไผ่หรอกอันนี้ผมพูดดวงจรเลยนะดวงจรแล้วคราวนี้พื้นดวงเดี๋ยวผมจะพูดรวมไปด้วย คือจะบอกว่า ไพ่นี้จริงๆนะคือจะบอกว่า ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าคุณวางอีโก้วางอัตตาตัวตนของตัวคุณได้สำหรับราศีเมษทั้งหลายอ่ะแล้วก่อนที่ผมจะพูดดวงจรต่อผมจะขอพูดพื้นดวงพื้นดวงราศีเมษจริงๆก็ได้ไพ่ใบนี้แหละ เพราะว่าราศีเมษจริงๆแล้วเนี่ยอ่าบางคนบอกว่าราศีเมษใจร้อนบางทีราศีเมษเป็นชอบยึดถืออัตตาอีโก้ตัวตนของตัวเองเป็นหลักจริงๆราศีเมษเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟบางทีถ้าเกิดโมโหอะไรหรือพูดอะไรบางทีพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมไม่เป็นคนที่แบบว่าเฉยๆไปมาหรือพูดหวานไม่ใช่เป็นคนพูดหวานเลยเป็นคนคิดอะไรทำอะไรก็พูดออกไปตรงๆแบบนั้นไม่เป็นแบบว่า แบบอ่ะมาตอแหลแบบอะไรยังไงไม่ใช่เป็นคนตอแหลนะเป็นคนพูดอะไรก็พูดไปตรงๆจนบางทีคนอื่นเขาหนีจากคุณไปหมดบางทีคุณไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าคุณเป็นคนพูดตรงๆคุณก็เป็นอย่างนั้นแบบกูจะเป็นอย่างนั้นกูก็เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเป็นคนพูดตรงๆนั่นเองแต่ถามว่ามันเปลี่ยนกันได้ไหมมันเปลี่ยนกันได้ บางทีพูดตรงๆเนี่ยเป็นความจริงนะเราคิดอะไรเราก็พูดออกไปแต่บางทีมันทำร้ายน้ำใจคนอื่นหรือเปล่า นั่นก็เป็นกรรม เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่บางทีนะเขาเรียกว่าการทำธุรกิจการเจรจากับลูกค้าหรือบางทีคุณเป็นแคชเชียร์หน้าร้าน คุณไปพูด ไม่ดีกับลูกค้าบางทีพูดตรงๆนะมีอะไรก็พูดตรงๆพูดจามะนาวไม่มีน้ำซึ่งเป็นลักษณะของราศีเมษส่วนใหญ่นะไม่ได้ทุกคนนะ พอคุณไปพูดแบบนั้นลูกค้าหนีเลยและบางทีแทนที่คุณจะได้เงินจำนวนมากคุณอาจจะได้เงินลดลงบางทีลดลงแบบน่าใจหาย เพราะฉะนั้นไพ่นี้คือเห็นไหมถือดาบจังก้าอยู่อย่างนี้ คนหนีหมด เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ราศีเมษพื้นดวงอย่างหลักที่ผมจะไม่พูดอะไรมากเพราะวันนี้เจ็บคอก็เลยจะบอกว่าให้ระวังให้ดีและมันเป็นพื้นดวงของราศีเมษด้วยราศีเมษจริงๆแล้วดวงดีเพราะราศีเมษจริงๆเป็นดวงหลัก เห็นไหมว่ากินน้ำบ่อย ดวงหลักดวงหลักของประเทศประเทศไทยขาดราศีเมษไม่ได้ เพราะราศีเมษดวงพวกดวงกลาโหม ดวงของดาวอังคารกลาโหมดวง ดาวอังคารเนี่ย คือดาวประจำราศีเมษเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเกี่ยวกับการทหารเกี่ยวกับการไม่พูดดีกว่านะจะบอกว่าการทหารประเทศไทยถามว่าคุมส่วนใหญ่แล้วอะไรเป็นหลัก ดาวอังคารเป็นหลักพวกทหารใครเบื้องหลังอะไรผมไม่พูดแล้วนะเดี๋ยวพูดแล้วจะโดน แต่ผมพูดเปรยๆแบบนี้คุณก็คงรู้อยู่ใครคุม อืมผมจะบอกแบบนี้ส่วนใหญ่คุมด้วยกำลังอะไรอ่าเราพอเข้าใจนะเพราะฉะนั้นถามว่าประเทศไทยดวง อ อังคารเป็นหลักก็คืออังคารคือทหารนักรบ อืมผมจะพูดแบบนี้บรรพบุรุษของผมไม่พูดละผมไม่พูดละแต่จริงๆไม่ใช่แค่ดวงเมืองไทยดวงโลกเหมือนกัน กำลังทหารอยู่ที่ใคร คนนั้นเป็นฝ่ายควบคุมฝ่ายชนะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีเมษจึงเป็นดวงประเทศไทยเป็นหลักแล้วการตั้งดวงเมืองการตั้งดวงประเทศไทยเขาเอาราศีเมษเป็นหลัก และดวงโลกก็เช่นกันราศีเมษคุมเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าราศีเมษถึงคราวถดถอย หรือว่าราศีเมษมีดาวไม่ดีมาชน มันคืออะไรก็คือดวงโลกดวงไทยแย่และเศรษฐกิจถามว่าอย่าบอกนะว่า ถ้าโลกแย่แล้วไทยจะไม่แย่ไทยแย่ด้วยผมจึงบอกว่าถ้าดู คุณไม่ต้องดูอะไรเลยว่าดวงราศีเมษแย่หรือไม่แย่ในช่วงนั้นถ้าดวงโลกแย่ราศีเมษแย่ด้วยดวงประเทศไทยแย่ราศีเมษแย่ด้วยดูง่ายๆแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย คุณไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อ สามสี่ เดือนกี่เดือนไม่รู้แต่มันคืออดีต ราศีเมษแย่ครับแย่อีกอย่างหนึ่งคือจะบอกว่ามีคนพาลเข้ามาทำร้ายดวงเมืองดวงประเทศ แล้วก็อย่างหนึ่งคือดวงโลกด้วยจะมีผู้ไม่หวังดีจริงๆจะบอกว่าคนพวกนี้คืออะไรอันนี้ผมจะไม่พูดรายละเอียดลงลึกนะแต่คนโลภครับ ใช้คำว่าคนโลภเห็นไหมว่าถือดาบจังก้ามาเลยแต่ถามว่าจุดจบเป็นยังไงผมจะไม่พูดอะไรมากนะคือว่าคนหนีไปหมดเลยจะบอกว่าคนไม่เลือกข้างเขา เห็นไหมว่าหนีพากันหนีไปหมดเลยสุดท้ายคุณก็คงรู้ว่ามันเป็นยังไงนะแต่จะบอกว่าดวงโลกดวงประเทศไทยเนี่ยมันตรงกับราศีเมษคุณไม่ต้องมาคิดว่าประเทศไทยแย่หรืออะไรยังไงนะโลกก็แย่ด้วยอ่ะผมพูดแค่นี้นะ เพราะมันคุมกันหมด จะบอกว่าบางคนบอกไม่เกี่ยวกันแต่มันเกี่ยวกันหมดครับคุณจะบอกว่าอ้าวประเทศไทยเกี่ยวอะไรกับโลกโลกเกี่ยวอะไรกับประเทศไทย มันดึงกันหมดใช้คำนี้อืมแล้วประเทศไทยอันนี้ผมไม่พูดแล้วนะจึงบอกว่าเห็นไหมไพ่ใบนี้คือถ้าเราพูดถึงพื้นดวงราศีเมษราศีเมษเป็นราศีที่ อ่าจริงๆแล้วคนใจร้อนคนที่ มีอำนาจคนที่ชอบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจะอยู่ในราศีเมษแต่ถามว่าราศีเมษเป็นราศีที่คิดอะไรแล้วมันจะมักจะได้สมหวังมีดวงเทพคุ้มครองมีดวงเทวดาสถิตเพราะจึงบอกว่าราศีเมษส่วนใหญ่แล้วจะมีดวงเทวดาสถิตทำบุญทำทานแล้วมักจะได้เห็นผลเร็วและจะโชคดีมากกว่าคนอื่นเพราะเป็นคนคิดอะไรแล้วต้องทำทำให้ได้แล้วบางทีจับให้มั่นฆ่าให้ตาย คิดอะไรมักจะได้อย่างที่ผมพูดแล้ว เลิกป่วยกายเลิกป่วยใจดีแน่นอนไม่ต้องมีคิดอะไรเยอะว่าเอ้ยฉันต้องทำแบบนี้แล้วจะดีหรือเปล่าถ้าคุณไม่คิดเรื่องพวกนี้คุณอยากทำบุญใช่ไหมคุณทำบุญโดยที่ตัดใจแบบว่าทำไปเลยโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะว่าเขาจะเอาไปทำอะไรต่อ แล้วส่วนใหญ่จะได้ดีเพราะคุณถือว่าตัดแล้วนั่นเองครับผมแล้วมักจะได้ดีในที่สุดแต่ถามว่าอันนี้ผมไม่พูดแล้วนะจึงบอกว่า ไพ่ใบนี้คือเห็นไหม ถือดาบถ้าเราตัดพื้นดวงราศีเมษไปเอออย่างหนึ่งคือราศีเมษทำอะไรดีรับราชการก็ดีเป็นเจ้าของธุรกิจก็ดีทำอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ก็ดี หรือบางทีติดต่อดีลงานกับคนใหญ่คนโตก็ดีแต่ยังไงราศีเมษ ผมพูดนะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะเป็นคนที่ทำอะไรใหญ่ๆและรวย รวยด้วยใหญ่ด้วยนะครับผม ทำแสงสีเสียงเป็นฉากหน้าดีหมด ธาตุไฟเป็นธาตุประจำนะครับ และอย่างหนึ่งคือถ้าเราทำอะไรดวงจร ดวงจรผมมาต่อกันเลย ดวงจรดี เห็นไหมว่า ดวงจรช่วงเนี้ย ไอ้ไม่ให้ผมพูดต้องเป็นไพ่ใบที่สองก่อน แต่ว่าไพ่ใบนี้คือ บางทีเจอคนพาลที่ผ่านมาเนี่ย เจอคนพาล เจอคนพาล เจอคนที่ต่อล้อต่อเถียงกับคุณ แล้วบางทีเราไม่ชนะมันอะหรือบางทีคุณอาจจะอารมณ์เสียอารมณ์กลิ้ว และบางทีหวังอะไรมักไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่มันคืออดีตนะ แต่มาดูไพ่ใบที่สอง แต่ผมจะบอกว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไพ่ใบแรกผมขอย้ำก่อน เพราะเศรษฐกิจแบบนี้ อะไรต่างๆ ดวงเมืองไม่ดี เพราะดวงเมืองอย่าลืมว่าเป็นราศีเมษด้วย ที่ผ่านมาดวงเมืองเป็นยังไง ดวงโลกเป็นยังไง ก็คงรู้อยู่ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าพอได้ไพ่ใบนี้ ดวงราศีเมษที่เป็นประจำตัวคนก็เลยเป็นแบบนั้นตาม นะครับผม เพราะฉะนั้นมันไม่ดีที่ผ่านมาไม่ดี บางทีคุณอาจจะมีปัญหากับทะเลาะกับใคร หรือบางทีเจอคนที่ผมก็พูดแล้วว่าคนผ่านส่วนมาดูไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สองดีครับ ไพ่ใบที่สองนี่ดีสุดๆเลย พอไพ่ใบที่สองนี่คือไพ่เศรษฐีนี ถามว่ามันเป็นยังไงไพ่เศรษฐีนี อ่าผมใครได้ไพ่ใบนี้ยิ้มเลยนะในช่วงเดือนตุลาไพ่ปัจจุบันเนี่ย ก็คือกันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกาภายในสามเดือนเนี่ย คุณจะเจอกับผู้หญิงแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือบางทีคุณมีผู้หญิงแบบนี้อยู่แล้วสำหรับราศีเมษหรือคุณเป็นผู้หญิงแบบนี้ แต่ถามว่าไม่ว่าคุณจะเจอหรือคุณจะเป็นผู้หญิงแบบนี้ ผู้หญิงที่เป็นเศรษฐีนี หรือบางทีไพ่อะมันไม่มีเพศหรอก แสดงว่าคุณต้องมีอิทธิพลเกี่ยวกับผู้หญิงแบบนี้คือรวย มีตังค์ใช้เงิน ซื้อ อะไรต่างๆ มีอำนาจการเงินที่ดี ถามว่าเรื่องความรักดีไหม ความรักก็ดีโอเค แต่ว่าความรักในที่นี้เขาจะควรใช้เงินซื้อความรัก อย่ามาโทษผมนะ ผมพูดตรงๆ คือจะบอกว่าใช้เงินซื้อความรักหมายถึงอะไรก็คือ บางทีสมมุติว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงอันนี้สมมุตินะ บางทีจะเป็นผู้ชายก็ได้ สมมุติว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะชอบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เช่นสมมติคุณมีเงิน บางทีผู้ชายเหมือนแค่เหยี่ยวในกำมือคุณชาวราศีเมษไปไหนไม่ได้ ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นดวงราศีเมษดวงนะปัจจุบันดวงอะไรต่างๆก็ตาม สุดท้ายผู้ชายก็จะไปจากคุณไม่ได้ คุณก็กำกำเหมือนลูกไก่ในกำมือ ไม่ต้องเป็นเหยี่ยว ไม่ต้องเป็นนกหรอก เป็นลูกไก่ในกำมือ ช่วงก่อนไม่รู้นะ แต่ช่วงนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมว่าเหมือนกับเขาไปไหนจากคุณไม่ได้อะเขาก็ต้องอยู่กับคุณ แต่ถ้ากลับสถานการณ์ก็ถือว่าตรงกันข้าม คือคุณไปจากเขาไม่ได้ นั่นเอง แต่ว่าแล้วแต่นะ คุณจะเป็นบริบทผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่ แต่ว่าในที่นี้ คุณมีเงิน ยังไงราศีเมษในช่วง เดือนที่ผมบอกเนี่ยมีเงินมีทองมีต่างๆมีอะไรสารพัดทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเงินไหลเข้าเป็นช่วงเวลากอบโกยเงินที่ดีและบางทีคุณอาจจะอยากได้ทรัพย์สินเช่นรถบ้านแต่รถบ้านผมจะบอกว่ามันคือหนี้สินนะเพราะว่ามันไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มแต่คุณอาจจะได้ทรัพย์ซื้อเอ้ยได้ซื้อที่ดินที่มีค่า ที่ดินที่มีค่าโรงงานทำธุรกิจเพิ่มเติมที่มันเป็นทรัพย์สินหรือบางทีหุ้นดีๆ อะไรต่างๆที่ว่ามันเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของคุณอาจจะได้ขยายเพิ่มขยายธุรกิจอะไรต่างๆเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการขยายธุรกิจการเงินเพราะไพ่นี้คือการเงินเด่นการเงินดีถ้าเป็นคู่มันหมายถึงว่าคุณคุมคู่อยู่ แต่ว่าคู่ไม่ได้ส่งเสริมมันหมายถึงอะไรก็คือเป็นแค่เหยี่ยวในกำมือนะครับผมหรือว่าคุณเป็น เหยี่ยวเองก็ไม่รู้นะอันนี้ผมจะพูดแบบนี้ และส่วนไพ่ใบต่อไปดีครับ ผมจะบอกว่าถ้าเราเปรียบเทียบก็คือไพ่ใบแรกไม่ดีมันคือ ถือดาบ มันหมายถึงว่าเป็นไพ่ผิดหวังไพ่ที่ ไม่ดีไพ่ที่ผ่านสงครามมามาก ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะอย่าไปบอกว่าคุณผ่านสงครามมามากนะถ้าว่าคุณเจอมาเยอะแล้วอะที่ผ่านมาแต่มาเริ่มดีอะตุลา กันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยคือช่วงอนาคตที่รุ่งโรจน์ของราศีเมษเลยแต่ผมจะบอกว่าที่ผ่านมาที่ว่าก่อนที่จะถึงตุลาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันก็ดีแต่เพียงแต่ว่าบางทีมันเจอคนพาลแค่นั้นเองเจอคนพาลเจออุปสรรคเจออะไรต่างๆเพราะไพ่ใบนี้คือดาบดาบคืออุปสรรคเจอสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าเกิดอยากดูลึกมันอาจจะต้องดูดวงส่วนตัวอะไรยังไงมันต้องเจาะลึกลงไปอีกก็แล้วแต่จะดูหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าไพ่ใบนี้คือ การเริ่มต้นที่ดี สมมติว่าถ้าคุณเป็นเด็กวัยรุ่นคุณอาจจะมีไอเดียในการหาเงินมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีมีการพัฒนา ไอ คิว เรียนต่อไปทำอะไรที่หาเงินเพิ่มขึ้นการพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วมันเป็นไพ่ที่ดีแน่นอนเห็นไหมว่าไพ่มันเหรียญทั้งคู่เลยแสดงว่าเงินอะไรต่างๆเนี่ยจะไหลเวียน สร้างมากขึ้นทำให้คุณได้เงินได้ทองมากขึ้นแล้วก็อย่างหนึ่งคือ บางทีผมจะบอกนะ ถ้าหากคุณจะลงทุนสร้างทรัพย์สินอะไรเพิ่มเติม เป็นช่วงเวลาที่ดี ดีครับ แต่วันนี้ผมอาจจะพูดเสียงค่อยหน่อยนะแล้วก็ พูดประมาณเนี้ยเพราะว่าไม่ค่อยสบาย นะครับผม ไพ่ใบนี้หมายถึงธุรกิจแตกหักได้ด้วยทุนส่วนแตกหักหรือว่ามีปัญหามีอะไรแต่มันแล้วแต่จะพัฒนาได้เลยเป็นไพ่แห่งความ แต่มันก็ดีอะอนาคตอดีตอย่าไปสนใจเลยอดีตเลยเอาอนาคตดีกว่าปัจจุบันอนาคตผมเคยเขียนใน อ่าทำลายเขาเรียกว่าอะไรนะชุมชนของผมแล้วว่า วิธีการแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีก็คือจะต้องลืมอดีต สนใจโฟกัสกับปัจจุบันแล้วก็มุ่งสู่อนาคตมีแค่นี้แหละ อนาคตเท่านั้น ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีได้มาได้ที่ไลน์ดีทารัสสองหกนะครับผม ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีผมดูลายมือพี่ซีโงเฮง สามอย่างในออนไลน์นะครับผม ไลน์ดีทาสองหกที่ทิ้งไว้ด้านล่าง แล้วก็ผม speakerphone ดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ถ้าใครต้องการให้ผมพิมพ์ ผมอัดเสียงไปก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณไม่มีเวลาดู ก็แต่ต้องรอหน่อยนะ ก็คือรอให้ผมว่างหรือว่าอะไรยังไงก็จะส่งอัดเสียงไว้ถ้าเกิดคุณต้องการดู แต่ว่าผมมีวิธีหนึ่งคือทาง Line oa Line oa มีก็ทักลิงก์มาที่ลิงก์ลิงก์ไว้ด้านล่าง Line oa เป็นช่องทางธุรกิจมันรับได้ไม่จำกัดนะ Line oa แต่ถ้าเป็น Line ไอ ดี สองหกหกก็เป็นเพื่อนกัน มันมีสองช่องทาง Line oa กับ Line สองหกหกนะครับผม เป็นดูทางออนไลน์ดูลายมือพี่ซีโงเฮงนะครับผม แล้วก็ ดูให้คุณแบบ professional เป็นหมอดูส่วนตัวให้คุณ เป็นโค้ชส่วนตัวให้คุณนะครับผมแบบ โทรไลน์ผมดูให้คุณแบบโทรไลน์ถ้าใครที่งานมาที่สำนักงานมีอีกแบบ ก็คือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแปลว่าดูกันตัวตัวเต็มๆที่สำนักงานยาวๆมันเลยแต่แบบธรรมดาลายมือพี่ซีจะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานสองแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดานะครับผมใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยให้มาคลิปใหม่ๆคลิปดีจะส่งมาเรื่อยๆฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ